ของฝั่งนี้แล้วล่ะ
อยู่ด้านโน้นอ่ะไปอ่ะ
ของนี้ดีกว่า เชือกของนี้ดีกว่า
ทิ้งไม่ได้เลยทิ้งไม่ได้ต้องยกหัว ต้องของลูกเลยนะเดี๋ยวคนดึงไงเพราะน้ำหนักไปทางโน้น
เอาเชือกนั้นมาทิ้งไง
เชือกมาเชือกมา
นี่โอเคเอาเชือกนู้นให้หน่อยอ่ะ
เชือกที่ลอยอยู่
เอาไม้เสียบไม่ไผ่เสียบอย่างนี้ดิเดี๋ยวยาวอ่ะเสียบขวางนี่
ได้นำสายตาลูกศิษย์มาช่วยพระแม่แล้ว ขอองค์พระแม่แก้วบารมีสูงแล้วนะมะโตนะโมพุทธายะ
เว้นหยุดก่อนอยู่แล้วอยู่แล้ว
ยกนี่ก่อนยกขึ้นให้เอาไม้สอดเข้ามาแล้วก็ขึ้นไปเลย
เอาไม้มาเสียบเลยได้เหรอตรงนี้มันเข้าได้ตรงนี้มันเข้าได้
ให้เขาวิ่งขึ้นมาก่อนพอวิ่งขึ้นมา
เดี๋ยวพี่ ปล่อยตัวนั้นก่อนดีกว่า
ตรงนี้ตรงนี้
ทั้งหมดเลย
ไปหน่อยนะคะ เปลี่ยนสลิงนะคะ ค่ะขอความกรุณาสักนิดนึงนะคะ
ครับขออีกหน่อย
เอาวินดึงแล้ว
เอาของขึ้นเลยไม่ขึ้นตอน
น้ำเยอะ
เอา
แม่มาได้เปิดให้เขานะช่วยกันช่วยกัน
เฮ้ยหมดยังไง
เด็กเสื้อสีแดงบอกไปนอก
หน่อยหน่อยก็ดีนะหน่อยหน่อยหน่อย อันนี้ออกไปก่อน
ไอ้บอยช่วยกันตัวเอาเชือกนะพันกันตัวเลย นั่นแหละ
เอาได้ไม่ได้ ไปก่อนไปก่อน ไป
ล้างทีละคืนก่อน
ถอยออกมาก่อนนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องถอยออกก่อนนะครับให้เจ้าที่ทำงานสักครู่นะครับ เดี๋ยวให้ชมทั่วหน้าเลยครับ
ข้ามได้ข้ามได้ข้ามได้เดี๋ยวค่อยขอเข้ามาข้ามได้ไม่เป็นไร
ครับ
เดี๋ยว
มาโอ้
ยก
ช่วยกันยกอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขายกเราเอาไปทางนี้ต่อไปฝั่งโน้นมันต้องไว้หน้านี้ถูกแล้ว เดี๋ยวถูกนะก่อน เดี๋ยวก่อน สอดหน้านู้นหน้าเสาฝั่งโน้น ใช่ใช่ใช่ ไม่เป็นไร ไม่ลองให้
ได้ หัวฉีดมาหัวฉีด
ทีเดียวมีสามมั้งครับ
ปล่อยน้ำเลยครับ เมื่อกี้ใครเลยนะ
มันลิงกดแล้วที่เราดึง แนวตรงแล้ว เช็คเคนด้วยนะ เคนตัวห่านตัวหลังอ่ะ
ไม่ได้ใช้อย่ามารอตรงนี้รอตรงนี้
เดี๋ยวไปจังหวะนะครับไปจังหวะเลยไปจังหวะ